จากคลิป 10 อันดับผีเก้าอี้สุดหลอนในปี 2015 ที่มียอดวิวกว่า 21 ล้านวิว ก็เว้นช่วงนานหน่อยจนถึงคลิปต่อมากับ 10 ผีเก้าอี้สุดหลอน 2021 ที่ยังคงแรงอยู่ คนดูกันไม่น้อยนะ ตั้ง 1.7 ล้านวิว และในวันนี้กับ 10 อันดับผีเก้าอี้สุดหลอน 2022 ก็หวังว่าคงจะชอบกันอยู่เหมือนเดิมนะ ยังไงก็ขอให้ทะลุล้านวิวเลย โอเค ไปชมกันครับ
ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดู OKyouLIKEs
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2022 กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพ ซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มเศษๆโดยเจ้าของบ้านได้เล่าว่าก่อนหน้านี้เขาได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนสิ่งของกำลังเคลื่อนไหวไปจนถึงเสียงหมาที่กำลังเห่าอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่มีอะไร ส่วนลูกน้อยวัย3 ขวบของเขาก็เหมือนจะพูดคุยกับบางคนอยู่แต่ก็ไม่เห็นใครเขาจึงนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดดูซึ่งสิ่งที่ได้เห็นนั้นมันก็ทำให้เขาแทบช็อก ในเดือนมีนาคมปี 2020 ที่บ้านของครอบครัวหนึ่งในแถบชานเมืองของออสเตรเลียผู้เป็นแม่ได้ถามลูกชายว่าทำไมเขาถึงได้ชอบเอาเก้าอี้มาใช้แล้วก็ไม่ยอมเก็บเข้าที่ปล่อยให้มันตั้งขวางทางเดินอยู่ตลอดเวลา พอลูกชายได้ยินเช่นนั้นเขาถึงกับเถียงใจขาดว่าเขาไม่เคยใช้และแตะต้องเก้าอี้ตัวนั้นเลยซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ก็เกิดขึ้นอีกซ้ำๆจนเขาเริ่มแปลกใจเลยตัดสินใจไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งและเมื่อเปิดภาพดูโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด27 กรกฎาคมปี 2022 เวลาประมาณ 02:45 ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศปากีสถาน กล้องได้บันทึกภาพบริเวณทางเดินใกล้กับห้องผ่าตัดซึ่งขณะนั้นก็ได้มีผู้ที่มานั่งรอญาติอยู่จำนวนหนึ่ง จากนั้นก็มีคุณหมอคนหนึ่งวิ่งมาท่าทางเหมือนว่ากำลังตื่นกลัวอะไรสักอย่างแล้วเขาก็วิ่งไป จากนั้นก็มีรถเข็นที่ไร้คนนั่งไหลมาตามทางเดินจนทุกคนตกใจแล้วมันก็ขยับหมุนเองได้อุ้ยจะอยู่ทำไมล่ะวิ่งสิครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อปี 2015 ซึ่งไม่ทราบสถานที่แน่ชัด ในขณะที่พนักงานกำลังเก็บกวาดทำความสะอาดร้าน ซึ่งขณะนั้นก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงคืน อยู่ดีๆ เก้าอี้ข้างหลังเขามันก็เคลื่อนที่จนเขานั้นตกใจ แต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือคงไม่มีอะไรมั้ง แต่แล้วเฮ้ย มันเคลื่อนที่อีกแล้ว ทำไงดีวะเดินไปดูมันหน่อยสิ และระหว่างที่เรากำลังสงสัยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วจู่ๆก็มีบางสิ่ง นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2022 หญิงสาวคนหนึ่งเธอได้พบกับเรื่องสุดแปลกที่บ้านของเธอ เมื่อเก้าอี้ในห้องทำงานของเธอมันขยับเองได้ และหมุนไปมาเป็นวงกลม มันหมุนอยู่อย่างนั้นหลายรอบ จนทำให้เธอต้องขนลุก และเมื่อเธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เท่านั้นแหละก็ถึงบางอ้อเลย ที่มันหมุนเองได้นะเหรอ ก็เป็นเพราะไอ้เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ มันวิ่งเข้าไปติดอยู่ที่ขาเก้าอี้นี่เอง หมุนติ้วเลยนะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2021 ที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ทราบสถานที่และเวลาแน่ชัด โดยขณะนั้นเป็นเวลากลางวันที่มีลูกค้านั่งเต็มร้าน ซึ่งทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดี จนกระทั่งเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ตรงกลางร้าน มันเริ่มขยับเข้ามาด้านใน เท่านั้นแหละ ทั้งลูกค้าทั้งช่างตัดผม ต่างก็ลุกขึ้นยืนโดยพร้อมเพรียงกัน แล้วก็จ้ำอ้าวรีบย้ายก้นออกจากร้านแบบไม่สนหินสนแดดอะไรทั้งสิ้นเลย เพ่นดีกว่า ในเดือนมกราคมปี 2021 YouTube Channel ที่ชื่อ Really Haunted เขาได้บันทึกวิดีโอเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของเขาเมื่อตอนกลางดึก เขาได้ยิน
15 minutes ago,
เหมือนเสียงโครม ครามสิ่งของตกหล่นจนเขาต้องตื่นมาดู
we've got the kids back to sleep.
แล้วแถมไฟก็ดับอีกด้วย เขาเดินดูรอบๆบ้านแล้วก็เห็นเก้าอี้สองตัวขวางทางอยู่ เขาจึงจับมันหลบให้เข้าที่ แล้วเขาก็เดินไปเช็คดูที่ประตูว่ายังล็อกดีอยู่ เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเขาหันกลับมาทำไมเก้าอี้มันเลื่อนกลับมาขวางทางได้อีกล่ะ
Do that again.
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศฟิลิปปินส์กับเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 พี่รปภ.ที่คอยดูแลที่นี่เขาได้ยินเสียงหมาหอนแล้วก็มีเสียงดังแปลกๆคล้ายเสียงเลื่อนเก้าอี้มาจากห้องเรียนห้องหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูเสียงมันเริ่มดังขึ้นแต่เมื่อมองดูก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่สักคนเขากลัวมากแต่ด้วยหน้าที่เขาจึงต้องเข้าไปดูให้รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ คุณพระช่วยเก้าอี้ทั้งหมดเริ่มล้มกระจายและดันออกมาจนถึงหน้าประตูโอ้ไม่ไหวละจ้าลาก่อน
Kita-kita.
5 มกราคมปี 2017 หญิงชาวอเมริกันคนนี้เธอกำลังเร่งทำงานให้เสร็จเพื่อที่จะรีบกลับบ้านเพราะตอนนี้มันก็1 ทุ่มเริ่มจะดึกแล้ว ขณะนั้นเธอใส่หูฟังอยู่แต่เธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆจากเสียงเก้าอี้ทางด้านหลังที่มันเริ่มขยับ จากนั้นขวดน้ำที่วางอยู่ที่โต๊ะด้านข้างอยู่ดีๆมันก็ร่วงลงมาอีกเธอเริ่มไม่ไหวแล้วแบบนี้มันไม่ปกติแต่เธอก็ยังจะทำงานต่อไป ทันใดนั้นเองมันก็ปรากฏเงามืดๆที่ตัวเธอแล้วมันก็ดึงลากตัวเธอไปโอ้ YouTube Channel ที่ชื่อ My Seed TV ได้เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2021 กับบ้านหลังหนึ่งที่พวกเขาได้เข้าไปสำรวจ พอเข้ามาถึงห้องครัวพวกเขาก็ต้องอึ้งกับเก้าอี้ที่มันมาเรียงต่อตัวกันเหมือนมีคนจับวาง พวกเขาจึงช่วยกันนำมันลงมาวาง จากนั้นเพียงแค่หันหลังไม่กี่วินาทีคุณพระช่วยเก้าอี้มันก็มาเรียงกันใหม่ตรงหน้าบันไดเขาตัดสินใจขึ้นไปสำรวจข้างบนต่อคุณพระช่วยอีกแล้วเก้าอี้มันก็ตามขึ้นไปขวางพวกเขาอีก แต่แล้วสิ่งที่ช็อกยิ่งกว่าก็เพื่อนของเขานี่นายใช่คนเดิมไหมเนี่ย
Damn, you look weird.
หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆก็ให้กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะและตอนนี้ OKyouLIKEs ก็มีระบบสมาชิกแล้วเพียงแค่คุณกดปุ่มสมัครที่อยู่ใต้วิดีโอนี้เริ่มต้นเพียง 80 บาทคุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนมอบกำลังใจให้กันเพื่อที่จะได้มีผลงานเช่นนี้ให้ชมกันอีกต่อไปขอบคุณมากครับ